ต่อกันใน EP ที่ 4 นะทุกคนเริ่มเรื่องมาก็เห็นว่าพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยเดินเข้ามาในคลาสเรียนด้วยกัน และทั้งหมดนั้นก็อยู่ในสายตาของเพื่อนนายเอกนั่นเองทุกคน แล้วเพื่อนนายเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า อยู่ด้วยกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ก่อนที่นายเอกจะเดินเข้ามาหาเพื่อนแบบซึมๆ แล้วเพื่อนก็ถามว่ามาแล้วเหรอ แล้วก็พูดกับเพื่อนว่าคังจุนทำไมวันนี้นายมาเร็วจังเลย เพื่อนก็ตอบว่านายมาสายต่างหากล่ะ หลังจากนั้นเพื่อนก็ได้ถามว่าทำไมวันนี้พวกนายเดินเข้ามาในคลาสเรียนด้วยกัน นายเอกของเราก็ตอบว่าเจอกันที่หน้ามหาลัยน่ะ ก่อนที่เพื่อนจะได้พูดว่าพวกนายดูสนิทกันนะ นายเอกของเราก็ถึงกับยิ้มเลยนะทุกคน แล้วก็พูดว่า นี่พวกเราดูสนิทกันอย่างนั้นหรอ ก่อนที่นายเอกจะพูดขึ้นมาอีกว่า ตอนนี้รุ่นพี่ซองฮยอนน่ะไม่หลบหน้าฉันแล้ว แต่เขาก็เย็นชาใส่ฉันอยู่ดี จะทำยังไงให้สนิทกันขึ้นมากกว่านี้นะ และจากนั้นเพื่อนนายเอกก็พูดมาว่า อย่าบอกนะว่านายตามเขาตลอดน่ะ จากนั้นนายเอกของเราก็พูดขึ้นมาว่าเปล่าหรอกนาแค่อยากคุยกับพี่เขาก็เลยตามพี่เขาไปก็เหมือนตามนั่นแหละลูก หลังจากนั้นเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่านายทำรายงานเสร็จแล้วเหรอถึงไปเที่ยวได้ นายเอกของเราก็ถึงกับชะงักเลยนะทุกคนเพราะว่ารายงานนั้นยังไม่เสร็จ แล้วเพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าวันนี้นะเขาให้ส่งรายงานเป็นวันสุดท้ายนายลืมไปแล้วเหรอนายเอกของเราก็พูดว่าฉันลืมไปเลยอะพอหมดคลาสเรียนนายเอกของเราก็รีบลุกขึ้นเพื่อจะตามรุ่นพี่ไปนั่นเองนะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปนั้นเพื่อนก็ได้ชวนนายเอกของเรานะทุกคนกินข้าวนายเอกของเราก็ถึงกับคิดหนักเลยทุกคน หลังจากนั้นรุ่นพี่ของเราเนี่ยก็เหมือนว่าจะลุกออกจากห้องแล้วนั่นเองนะ จากนั้นเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่า หรือว่าที่นายหลบหน้าฉันเนี่ยเพราะอึดอัดหรือเปล่า แน่มันยังไงกันนะนายเอกของเราก็ได้พูดว่าฉันจะหลบหน้านายไปทำไมกันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย และนายเอกของเราเนี่ยก็คิดว่าคงไม่ดีเท่าไหร่ถ้าบอกว่าไม่ว่างน่ะ ก็เลยตอบตกลงที่จะไปกินข้าวกับเพื่อนนั่นเองนะ แล้วพระเอกของเราก็ถึงกับสตันแล้วก็เงียบนิ่งไปเลยนะทุกคน แล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวทำไมเขาไม่ตามมากันนะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปหาร้านทานข้าวกัน แล้วเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไม่ได้ไปไหนแบบนี้มานานแล้วนะนายเอกของเราก็พูดขึ้นมาว่านั่นสิ แล้วเพื่อนก็พูดขึ้นมาอีกว่าช่วงนี้นายมีอะไรหรือเปล่าถึงต้องรีบออกไปแบบนั้นน่ะนายเอกของเราก็ตอบไปว่าก็แค่ยุ่งนิดหน่อย แล้วเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าปกตินายเป็นคนบอกเองว่าไม่ให้ไปไหนมาไหนด้วยกันนี่นะ แต่ตอนนี้นายเอาทำตัวเย็นชาแล้วก็ออกไปทุกทีเลย แล้วนายเอกของเราก็ได้พูดขึ้นมาว่าจูนของเราโกรธหรอ หายโกรธเถอะนะพูดซะขนาดนี้ไอ้เพื่อนก็ยอมเลยสิ ก่อนที่นายเอกน่ะจะเข้าไปกอดเพื่อน แล้วเพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง แล้วนายเอกก็พูดขึ้นมาว่าสุดยอดไปเลย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาทานแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกันนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้ทานเสร็จแล้วนายเอกของเราก็พูดขึ้นมาว่าขอบคุณที่เลี้ยงนะคังจุน แล้วคังจุนของเราเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า จะไปไหนอีกไหมให้ไปส่งไหมก่อนที่นายเอกของเราจะบอกว่าไม่ต้องไปส่งก็ได้ฉันไม่ได้ดื่มสักหน่อย เช้าวันถัดมานายเอกของเราเนี่ยก็ได้มาด้อมๆมองๆที่หน้าคลาสเรียนนั่นเองทุกคนเพื่อจะเจอกับรุ่นพี่และจากนั้นนายเอกก็เห็นรุ่นพี่เดินออกมาแต่ว่าก็มีมือของคนนึงเคินเข้ามาขัดนายเอกไว้ก่อนนั่นก็คือมือของคังจูนเพื่อนของนายเอกนั่นเองทุกคนหลังจากนั้นเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่าไปร้านคาราโอเกะกันไหมฉันมีเพื่อนเลย และจากนั้นนายเอกของเราก็ถามขึ้นมาว่าทำไมนายถึงไม่มีเพื่อนล่ะเพื่อนนายเอกของเราก็ได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ฉันก็มีแค่นายไงก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ไปร้องคาราโอเกะด้วยกันและหลังจากนั้นเพื่อนก็ได้ชวนนายเอกเนี่ยไปเล่นสนุกเกอร์กันและวันถัดไปเหมือนว่าเพื่อนของนายเอกเนี่ยจะโดนนัดนั่นเองนะทุกคนเป็นนัดของสาขาและหลังจากนั้นเพื่อนก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่จีวอนจีวอนก็ถึงกับสะดุ้งแล้วก็พูดขึ้นมาว่ามีอะไรหรอก่อนที่เพื่อนจะได้เดินเข้ามาใกล้ๆนายเอกแล้วก็พูดว่าวันนี้ฉันมีนัดกับคนอื่นจะไปดื่มกันนายจะไปด้วยคนไหมการใช้ท่าทางแบบนี้มันดูแปลกๆใช่ไหมทุกคนหลังจากนั้นนายเอกของเราก็ได้เห็นรุ่นพี่ที่เดินออกมา นี่รุ่นพี่ซองฮยอนนี่นะ แล้วก็รีบปฏิเสธเพื่อนไปทันทีเลยว่าฉันขอโทษนะวันนี้ฉันคงไปไม่ได้แล้วแหละก่อนที่จะรีบวิ่งไปหาพระเอกนั่นเองปล่อยให้เพื่อนอยู่ข้างหลังไอ้เพื่อนก็แบบว่าเฮ้อก่อนที่เพื่อนนี่จะได้พูดขึ้นมาว่าหงุดหงิดจังเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย